สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้ติดตาม คุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็ห่างหายไปนานมากนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ จะพา เด็กๆครับ เด็กดอยนะครับ ไป เล่นน้ำครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เดินเท้านะครับ เดินเท้าเข้าป่าเพื่อจะไปเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวจะไปเล่นที่ไหน ยังไง ก็ติดตามชมในคลิปได้เลยนะครับ ป้าไกลเจ้ามาเลย พูดได้วะ พูดได้วะ ปูฟางที่หมอยะ เปลี่ยนไป เป้ไป ปูว่าไปไหนจ้ะ <laughs> โอ้ นางโกะ ป้า วันนี้มาเก็บนี่ครับ นางโกะ ไปไหน
เป้ เป้ เป้
เอ้ย
เพื่อนเท่านั้นนี่ มันจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะต้นมันอยู่สูงๆ
เอา นี่นะครับ แจก
ลูกประมาณเท่านี้นะครับ
แจกคนละเม็ด
แต่ว่ามันจะมีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวบอกให้นะครับ ถ้าลูกสีแดงๆ มันจะสุกแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บตอนกลับ
ตอนกลับอีกรอบนึง
วันนี้ไม่มีเวลาแล้ว
ไป ไปต่อ
จะเอามา เดี๋ยวผมซื้อให้ครับ
ไม่อยากกิน ลองส้มมาอีกก่อน ไหนลองกินดิ กินไอ้ไทยป่ะฮะ กินส้มบะไส้ ส้มบะไส้บะตื้มนะ เออ
กินแล้วนะครับ
โยกะไปมา โยไปลูกส้ม
เป็นไงบ้าง
อร่อย ปู ปูไทยแบบเย็นเนอะ ยังอ่ะ
ส้มมาอีกก่อน
เดิน เดิน เดิน
ส้มมาอีกก่อน
เดิน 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 ไปไป ไป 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 ทุกโลก ทุกโลก แล้วมาเลย นี่ไงครับ
เปรี้ยวมากครับ
เปรี้ยวจัดแล้วบอก คอสีแดงครับ คอสีแดงนี่
โอ้ย
เดี๋ยวนี้หนู
หัวใจอยู่
นั่นยัน
เอาอย่าปล่อยกอง
กอง ช่วงมันกอง
อร่อยมาก ไอชิมเป็นนะครับ ไอชิมอร่อยมาก
ก็มาไปห้องหมอเนาะ
ต้องกระปุก ขึ้นมาตั้งแต่ไกลครับโอ้โห รู้จักตรงบ้านไหมครับ
อ้ายเหนื่อย
2 เมตร
ห้อยยำมอนยาวมันมอนยาวส้ม ไปส้มมันงานที่เราไหมเอ้ย
พี่กุ้ย
มา
เราหลักการให้เขาเป็นก็ให้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าวิ่งดิไอ้หมู
เอ๊ะดูจะ
มันหน่วง มาแนวฟิล์มจับแล้วฟิล์ม
ก็มายาว
เยอะ ลองอ่านเอาพุ่มแต่ทุกคน แต่หยกละเทียน เทียนละมาเหรอ ตอนนี้จะมา พักแป๊บนึง ออกกำลังกาย จะได้ต้องอย่าง เกิดขึ้น อาจารย์ ไม่เพี้ยนอ่ะ เพื่อนเนี่ยไปคนโกเบอร์ไปเอาหมด
เออ ไล่เสียเหรอ ไล่เสียก็เอาไหมฮะ ตัวเรามอนมันสิ ไป เอาทำไมปล่อยมัน วันนี้เราไม่ได้มาจับปลา วันนี้เรามาเล่นน้ำ โลล่างสุด เป็นไรเหรอปะ โดดทางไหนสิ
เฟรมพูดโดดตัวเผาเมื่อ อามันละโกงเนี่ย เฟรม เฟรมกระโดดหาเฟรม
Hoi te ka dot. Hoi. Ê, như lẽ. Em biết. Như.
โดนเอาไป Coba kedua be. Ya kedua be. Haji boleh gajah dulu gaya. Oke be. Dua benda. Oke be. Aduh mah.
คนมา ยังไงเออจริงตา